ครับสวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังนะครับกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม วันนี้ออกสตาร์ทสัปดาห์ใหม่นะครับเชื่อว่าเป็นสัปดาห์สำคัญที่หลายคนติดตามสถานการณ์ของการบ้านการเมืองนะครับโดยเฉพาะการชุมนุมของนิสิตนักศึกษาประชาชนประชาชนณขณะนี้หรือแม้กระทั่งนิสิตนักศึกษาหรือกลุ่มอาชีวะนะครับถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ก็มีการเคลื่อนไหวที่อาคารรัฐสภาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะได้สรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบส่วนเย็นนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาในหัวข้อแรกที่บอกว่าวัดพลังแท้จริงนักศึกษา ชุมนุมใหญ่ธรรมศาสตร์ก่อนถึงสิบหกสิงหาคมนะครับ ก่อนถึงสิบหกสิงหาคมคุณผู้ชมดูหัวข้อให้ดีๆวัดพลังแท้จริงนักศึกษาชุมนุมใหญ่ธรรมศาสตร์ก่อนถึงสิบหกสิงหาคมนะครับสิบหกสิงหาคมเนี่ยเป็นวันที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกซึ่งต่อมาพัฒนาชื่อเป็นประชาชนปลดแอกเขาประกาศที่จะชุมนุมใหญ่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยในวันที่สิบหกสิงหาคมแต่วันนี้บังเอิญว่ามีงานใหญ่เหมือนกันก็คือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผมให้คุณผู้ชมดูภาพของการชุมนุมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อครั้งที่ผ่านมาหรือการเตรียมตัวเวทีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เนี่ยฮะ จะบอกว่าตั้งแต่ที่มีการชุมนุมของนักศึกษาทั้งก่อนโควิดหลังโควิดนะครับ การชุมนุมที่มีคนไปร่วมมากที่สุดครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ในช่วงก่อนโควิดนะในช่วงก่อนโควิดนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในวันนั้นเลยคุณผู้ชมครับส่วนหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมวันนั้นถูกระบุเอาไว้ว่ามากที่สุดอยู่ที่ สองพัน ไม่เกิน สามพัน คน อยู่ที่ สองพัน ไม่เกิน สามพัน คน เพราะนั้นเนี่ยเมื่อพูดว่าจะชุมนุมใหญ่ในวันที่สิบหกสิงหาคม เอาวันนี้ก่อนเนี่ยนะครับที่ธรรมศาสตร์ต้องนับจำนวนเลย ว่าคนเนี่ยออกไปขนาดไหนวันนี้ไม่มีใครคอรหากระแสในออนไลน์โซเชียลมีเดีย ว่าโอ้โหเยอะเหลือเกินนะครับรีทวิตกันทีเป็นหลายแสน หรือมีคนเข้ามาแชร์มากดไลค์มาวิพากษ์วิจารณ์ให้การสนับสนุนในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมาก แต่ครั้งนี้เนี่ยมันถึงสถานการณ์จริงละอันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับ ถ้า การชุมนุมใหญ่ในวันที่สิบหก มีคนมาเหมือนเดิมน้อยกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิมไม่มากเลยนะครับ มันก็เป็นม็อบที่ ไม่ได้มีพลังมากมายในแง่ของจำนวนคน ก็ต้องเรียนกันตามตรงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะถึงวันที่สิบหกเรามากันที่หัวข้อง่ายๆแต่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญว่าธรรมศาสตร์วันนี้ถ้าเทียบเคียงจากของเดิมคราวก่อน สองสาม พันเนี่ยนะครับ วันนี้ว่ากันว่านะครับคาดหวังกันว่าอยากจะให้มากันเป็นหมื่นนะ แต่ดูจากเวทีดูจากเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะ รถสุขารถห้องน้ำมีเรียบร้อยมีตำรวจ อี โอ ดี เข้ามาตรวจสอบเพื่อป้องกันมือที่สามที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุได้ นี่คือ รอวัดพลังที่แท้จริง การชุมนุมจะกดดันรัฐบาลได้ด้านหนึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนความคิดเห็นร่วมกันของประชาชนด้วยนะครับ เอาตัวนี้ให้ชัดเจนก่อนนะ ทีนี้มาดูหัวข้อที่สอง มันก็จะสอดคล้องกับหัวข้อแรก เป็นการตั้งคำถามบอกว่าเดิมพันประชาชนปลดแอกสิบหกสิงหาสิบหกสิงหามาไม่ถึงก็ยากแล้ว หมายความว่ายังไงคุณผู้ชมครับ ก็ต่อเนื่องกับสิ่งที่เราจะได้เห็นจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันนี้ เยาวชนปลดแอกมีข้อเรียกร้องเนี่ยสามข้อ หนึ่งก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองก็คือการยุบสภา สามก็คือหยุดคุกคามประชาชน ล่าสุดเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักการอีกสองข้อ นั่นก็คือห้ามตั้งรัฐบาลแห่งชาติและต้องไม่มีการทำรัฐประหารเกิดขึ้น ประกอบกับ ยื่นข้อเสนอว่า ภายในเดือนตุลาคมนี้จะต้องไม่มีสวด้วยนะ ภายในเดือนตุลาคมนี้จะต้องไม่มีสวด้วย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกลุ่มเยาวชนปลดแอกเดิมซึ่งตอนนี้เป็นประชาชนปลดแอกเนี่ย เขายกระดับตัวเองขึ้นมาละและประกาศนัดชุมนุมใหญ่สิบหกสิงหา สิบหกสิงหามีนักข่าวถามว่าจะค้างคืนหรือเปล่าแกนนำบอกว่ารอดูสถานการณ์ณขณะนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับรอดูสถานการณ์ณขณะนั้นคืออะไรผมตอบไม่ได้เลยนะครับ ปัจจัยสำคัญหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของจำนวนผู้ชุมนุม ถ้าคนมาไม่มากแล้วตอนดึก อยู่อย่างลำบากก็มีโอกาสที่จะไม่ค้างคืนแต่ถ้าคนมากันมากมืดฟ้ามัวดินสมกับการใช้คำว่าเป็นการชุมนุมใหญ่เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะค้างคืนเพราะนั้นเนี่ยวันที่สิบหกสิงหาคมสำหรับประชาชนปลดแอกซึ่งว่าเป็นม็อบเบอร์หนึ่งณขณะนี้ของฝ่ายที่เรียกว่าตัวเองว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ต้องมากันสักกี่คนดีล่ะ ถึงจะสมราคาสมศักดิ์ศรี เพราะถ้ามากันไม่มากเนี่ยเราใช้คำพูดว่าถ้ามากันไม่ถึงนี่ยากเลยนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าแนวร่วม มีไม่มากพอ หรือแนวร่วมมีมากพอในโลกโซเชียลมีเดียแต่ไม่ออกมาไง ก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อวันศุกร์วันเสาร์ที่อานนท์กับไม้ถูกจับเขาก็พยายามสื่อสารเรื่องนี้นะ เขาสื่อสารผ่านจดหมายน้อยออกมาบอกว่ามันไม่พอแล้วถ้าท่านจะอยู่แต่บ้าน บอกเลยนะครับว่าต้องออกมาเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ผมไม่ได้มายุมายงมาอะไรทั้งนั้นนะครับเอาสถานการณ์ข่าวมาพูดให้ฟังคือหลายคนก็สอบถามเข้ามาว่า ม็อบจะสำเร็จไหม จะนู่นนี่นั่นไหมผมจะเจอคำถามแบบนี้บ่อยมาก จะชนะไหมจะแพ้ไหมหรือจะเสมอไหมอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัย เป็นสิ่งสำคัญไม่งั้นวิเคราะห์มโนกันไปเรื่อย ปัจจัยแรกที่ชัดเจนที่สุดจับต้องได้มากที่สุดก็คือจำนวนผู้ชุมนุม และเมื่อประชาชนปลดแอกย้ำนะครับการใช้คำว่าสิบหกสิงหาชุมนุมใหญ่เนี่ยอันนี้เป็นดาบสองคม การบอกว่าเป็นชุมนุมใหญ่แล้วถ้าวันนั้นมันไม่ใหญ่เนี่ยมันจะแป๊ก มันจะแป๊กทันทีแต่ถ้ามันใหญ่มันก็ต้องบิ๊กเบิ้ม สมราคาที่ใช้คำว่าชุมนุมใหญ่นะฮะเพราะในอดีตที่ผ่านมาไล่ตั้งแต่พันธมิตร มาถึงเสื้อแดง มาจนถึงกปปส เวลาเขาใช้คำว่าชุมนุมใหญ่เนี่ยนะครับ ยังไม่มีก็เป็นหมื่นนะครับ ยังไม่มีเนี่ยต้องหมื่นอัพเลยซะด้วยซ้ำไป หรือบางม็อบเนี่ยหลายหมื่นเป็นแสน เวลาใช้คำว่าชุมนุมใหญ่ถ้าฟังจากอดีตที่ผ่านมาพันธมิตรมา โอ้โหเต็มสนามหลวง นะครับ เสื้อแดงมาโอ้โหคุณผู้ชมครับทั้งทำเนียบสภา หรือกรณีที่ชุมนุมที่แยกราชประสงค์ หรือกปปสเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามีจำนวนที่ค่อนข้างมาก นะเพราะนั้นเนี่ยเดิมพันถ้ามาไม่ถึงก็ลำบาก นะมันจะแป๊กอะครับมันจะแป๊ก ทีนี้ไปดูอีกหัวข้อหนึ่งฮะผมพาคุณผู้ชมไปที่อาคารรัฐสภาหลายคนเป็นห่วงกันอดเป็นห่วงไม่ได้วันนี้คุณผู้ชมได้ข่าวใช่ไหมครับว่ามันมีสองม็อบเนี่ยไปเคลื่อนไหวกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มรณรงค์เพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญกลุ่มหนึ่งเพิ่งนัดกันได้วันสองวันเนี่ยนะครับ พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์เนี่ยไปประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก บอกว่าใครที่มีจิตใจรักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับให้ไปรวมตัวกันที่หน้าอาคารรัฐสภาตอน สิบนาฬิกาสิบนาทีของวันนี้ ปรากฏว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็เดินทางไปที่อาคารรัฐสภาด้วยกันทั้งคู่คุณผู้ชมครับ เดินทางไปด้วยกันทั้งคู่เป็นเดือดเป็นร้อนเจ้าหน้าที่นะครับต้องจับแยกนะครับเพราะเกรงว่าจะกระทบกระทั่งกัน ก็เลยจับแยกกันอยู่ห่างกันก็หลายร้อยเมตรอยู่นะครับทีมงานรายงานเข้ามาภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เขาบอกว่าเขาเป็นกลุ่มพี่น้องประชาชนที่รักสถาบัน แล้วก็มีกลุ่ม อาชีวศึกษาเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับ เขาไปยื่นหนังสือให้กับประธานสภาก็คือคุณชวนหลีกภัยแต่คุณชวนหลีกภัยเนี่ยนะครับไม่ได้เดินทางมารับมอบหนังสือด้วยตนเองนะครับภาพมันจะผสมกันไปนะฮะระหว่างสองกลุ่มเนี่ยคุณชวนหลีกภัยไม่ได้มารับมอบหนังสือด้วยกันด้วยตัวเองนะครับก็มอบหมายคุณแทนคุณจิตอิสระ ซึ่งเป็นผู้ช่วยเนี่ยนะครับมารับมอบหนังสือโดย ฝ่ายประชาชนเนี่ยนะครับที่เป็นฝ่ายปกป้องสถาบันเนี่ยเขาเรียกร้องให้ประธานชวนเนี่ยนะครับช่วยจัดการหน่อยสิ ว่าในสภาเนี่ยนะครับมันมีพรรคการเมืองหรือว่าสส ที่มีพฤติกรรมหมิ่นเหม่ ในการยุยงส่งเสริมให้เกิดการชุมนุมในลักษณะที่จาบจ้วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ นั่นเป็นการออกมาแสดงพลังแล้วก็ยื่นหนังสือผ่านประธานชวน ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็เป็นกลุ่มคณะบุคคลที่เรียกร้องให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีทั้งคุณสมยศนะครับคุณวรชัย มีสสในสภานะครับอย่างคุณ สุทินคลังแสง นะครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเห็นไหมฮะด้านหลังรู้สึกจะเป็นพี่วิรัตจากพรรคเสรีรวมไทยก็มารับมอบ รับมอบหนังสือ ฝั่งหนึ่งต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นประชาธิปไตยอีกฝั่งหนึ่งวันนี้มาเรียกร้องให้สภาจัดการกับพรรคการเมืองหรือว่านักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังการหมิ่นสถาบันของนักศึกษาจำนวนหนึ่งนะครับ ภาพก็เป็นไปคนละมุมไม่มีแม้กระทั่งการ ตะโกนด่ากันนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ม็อบหรือว่าผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับต่างคนต่างอยู่ คือเมื่อเช้าเนี่ยหลายคนติดตามข่าวก็ตกใจว่าเอ๊ะวันนี้ม็อบชนม็อบม็อบชนม็อบ คือม็อบที่ธรรมศาสตร์อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะจัดลำพังในพื้นที่ของตนเองแต่ที่ห่วงก็คือที่สภา ก็อย่างที่เราเอาภาพให้คุณผู้ชมดูต่างคนต่างอยู่นะวันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่ใช่ม็อบชนม็อบแต่มาที่สภาในเวลาเดียวกันและอยู่คนละขั้ว เจ้าหน้าที่ก็เลยจับแยกให้ห่างกันสักประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนี่มั้งครับถ้าผมกะไม่ผิดนะครับก็ถือว่าเป็นระยะที่ที่ห่างกันพอสมควรและต่างคนก็ต่างทำกิจกรรมนะฮะ มาดูหัวข้อถัดไปครับ อันนี้รู้สึกว่าจะร้อนขึ้นมาเพราะว่าคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นอดีตแกนนำกปปสและปัจจุบันเขาเป็นรัฐมนตรี นั่นก็คือคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า ดี อี เอส นะ เรามาในหัวข้อที่ว่าสอนรุ่นน้องชุมนุมมีแต่ขึ้นโรงพัก ไม่ยอมแน่ละเมิดสถาบัน คุณบีเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ได้ดิบได้ดีนะฮะหลังจากการชุมนุมกปปส และเข้ามาเป็นแกนหนึ่งในแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ ก็ เป็นรัฐมนตรีอย่างที่ผมนำเรียนไป คุณบีบอกว่าความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองเป็นเรื่องปกติที่มีมาโดยตลอดสิ่งหนึ่งที่จะเรียนก็คือการใช้โอกาสในการสื่อสารในส่วนของโซเชียลมีเดียตนอยากจะให้ระมัดระวังเพราะได้ติดตามอย่างใกล้ชิด บางข้อมูลเป็นข้อมูลที่บิดเบือนความจริง ทำให้ยืนยันว่าความเห็นต่างเป็นสิ่งปกติในทางระบอบประชาธิปไตยแต่ต้องระมัดระวังการละเมิดสิทธิ์คนอื่นและสถาบันหลักของประเทศถ้าเป็นแบบนี้ไม่ว่าใครก็คงจะยอมไม่ได้ คุณพุทธิพงศ์บอกต่อนะฮะว่าผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลว่าทั้งสองม็อบจะเผชิญหน้ากันหรือไม่ ตนคิดว่าเป็นไปได้น้อยเพราะทั้งสองฝั่งก็มีแนวคิดเป็นของตนเองทุกคนแสดงความเห็นต่างทางกฎหมายและรัฐธรรมนูญแต่ว่าการปะทะกันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยในอดีตที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยการปะทะกันทำให้เกิดความเสียหายและสูญเสียคิดว่าเราควรแสดงออกแบบคนรุ่นใหม่โดยใช้เหตุและผลทั้งการใช้ผ่านโซเชียลมีเดียหรือการแสดงออกผ่านการชุมนุมโดยตนพยายามติดตามดูว่าถ้าไม่ผิดกฎหมายไม่ไปละเมิดหรือว่าก้าวล่วงสถาบันหลักก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าไปละเมิดยืนยันว่าจะดำเนินคดีอย่างแน่นอนเมื่อถามว่าแกนนำม็อบที่สนับสนุนรัฐบาลถูกเชื่อมโยงว่าเคยเคลื่อนไหวกับกปปสมาก่อนนายพุทธิพงศ์ก็บอกนะครับว่าตนคิดว่าเรื่องนี้อธิบายยากเพราะเวลาเราไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆเราไม่ได้รู้จักกันทุกคนบางคนอาจจะเดินอยู่ข้างหลัง ตนเห็นแล้วที่มีการนำภาพออกมาเปิดเผยและยืนยันว่าโอกาสที่จะรู้จักกันมีน้อยมากและบางทีก็ไม่รู้จักกันทั้งนี้ต้องไปตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวพันหรือว่าเชื่อมโยงอะไรกันหรือไม่ปัจจุบันนักสืบออนไลน์ก็ติดตามกันเยอะแยะอยู่แล้ววันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมอีกอย่างก็คือเมื่อเวลาผ่านไปคนก็เปลี่ยนไปสนับสนุนใครก็ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของทุกคนวันนี้เขาอาจจะอยู่กับเราแต่พรุ่งนี้เขาอาจจะไปสนับสนุนอีกฝ่ายโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยก็เป็นไปได้ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องถูกมัดว่าต้องอยู่กับฝ่ายไหนอยากให้ดูพฤติกรรมมากกว่าหากเป็นพฤติกรรมที่ผิดหรือคิดร้ายต่อบ้านเมืองแบบนั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลยืนยันว่าส่วนตัวไม่รู้จักจริงๆยังนึกไม่ออกว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรด้วยซ้ำเมื่อถามว่าในฐานะที่เคยเคลื่อนไหวในนามกปปสวันนี้กปปสยังคงอยู่หรือไม่คุณพุทธิพงศ์ก็บอกนะครับว่ากปปสก็ยังไม่ได้หมดไปเป็นความทรงจำของการต่อสู้ครั้งหนึ่งในอดีตเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้ววันนี้เราเป็นเพื่อนกันอุดมการณ์ยังคงมีอยู่หากถามว่าจะมีการรวบรวมหรือว่าจัดตั้งเพื่อต่อต้านหรือว่าชนกับใครตนเชื่อว่าไม่มีและในวันนี้ยังไม่ได้คุยกับใครเมื่อถามว่าหากมีเรื่องที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นกปปสพร้อมที่จะออกมาหรือเปล่าคุณบีก็บอกนะครับว่าตนคิดว่าเรื่องนี้อยู่ในความรู้สึกของทุกคนหากมีอะไรที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นก็คงจะมีคนออกมาเสมอ ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหนตนเป็นคนหนึ่งที่เคยออกมาเคลื่อนไหวอยากจะเตือนไปถึงน้องๆว่าเออคุณผู้ชมครับอยากจะเตือนไปถึงน้องๆว่าการออกมาชุมนุมมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียก็คือเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น หากจะทำอะไรก็ตัดสินใจให้ดีและอยู่ในกรอบของกฎหมายและหลังจากการชุมนุมทุกครั้งจะมีการดำเนินคดีขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ว่าจะผิดหรือถูกต้องใช้เวลานานมากกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายตนคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญอยากให้น้องๆทุกคนที่ออกมาได้ระมัดระวังนอกจากนี้ยังเสียเวลาและเสียโอกาส จริงๆรัฐมนตรีบีพูดเนี่ยนะฮะก็มีหลายประเด็น ผมจับเอาสองประเด็นสำคัญแล้วกันที่จะสรุปให้คุณผู้ชมทราบ คือบอกว่า ถ้าละเมิดสถาบันไม่ยอมแน่ และนักข่าวพูดถึงขนาดที่ว่าแล้วกปปสมีโอกาสจะกลับมาหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย คุณบีก็พูดชัดว่ามีโอกาสนะครับ ตามคำพูดที่พูดเนี่ยมีโอกาส นอกจากนั้นก็มีประเด็นของการตีความว่าเอ๊ะเป็นการสอนหรือว่าเป็นการขู่นักศึกษาว่าถ้ามาชุมนุมสิ่งที่จะต้องเจอก็คือการขึ้นโรงขึ้นศาลต่อให้การชุมนุมจบไม่รู้ล่ะฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเสียโอกาส กว่าสถานการณ์จะคลี่คลายก็ต้องใช้เวลา ก็แล้วแต่จะตีความนะครับแต่ในโลกของความเป็นจริงเราก็เห็นมาอยู่แล้วว่าตั้งแต่พันธมิตรนะตั้งแต่เสื้อแดงหรือกปปส แกนนำ หลายคนเลยนะครับ ถูกดำเนินคดีกันทั้งนั้น นะครับมันก็จะต้องยากลำบากในการไปต่อสู้คดีนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาต่อหัวข้อที่ห้าอันนี้ไม่รู้ว่าจุดไฟกับนักศึกษาอีกหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมครับเราใช้หัวข้อที่ว่าเติมไฟนักศึกษาสวเย้ยม็อบวูบวาบ วันก่อนก็มุงมิงนะ วันก่อนเป็น นายทหารหญิงคนหนึ่งแล้วกัน ออกมาเขียน Facebook บอกว่านักศึกษาเป็นม็อบมุงมิงจนโอ้โหม็อบถึงขนาดบุกไปที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยกระแสกดดันวิพากษ์วิจารณ์ให้กองทัพรับผิดชอบต่อคำพูดดังกล่าว ล่าสุดเป็นสวฮะบอกว่าม็อบนักศึกษาเนี่ยมันวูบวาบ วูบวาบมันก็ยังฟังได้ดีกว่ามุ้งมิ้งนะฮะ <laughs> แต่มันก็ยังฟังดูแล้วผมเชื่อว่านักศึกษาก็คงไม่ชอบ หรือว่าคนที่ออกมาชุมนุมก็คงไม่ชอบเพราะวูบวาบเหมือนกับปรามาสว่าไม่ติดหรอกเหมือนไฟฮะมันวูบวาบวูบวาบ เขาเรียกว่าจุดไม่ติดคือมันวูบวาบแล้วมันดับไปนะแต่ถ้ามันเป็นภาษานักศึกษาประชาชนเขาก็อยากให้มันจุดติดนะครับเพราะนั้นเนี่ยวูบวาบมันก็ยังดีกว่ามุ้งมิ้งแต่เชื่อว่านักศึกษาคงไม่ชอบนะสวที่ออกมาพูดก็คือนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปนะฮะคุณผู้ชมครับ ออกมาพูดเนี่ยก็ค่อนข้างยืดยาวนะฮะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ การชุมนุมของนักศึกษาที่กำลังลามไปทั่วประเทศนั้นเห็นว่าควรเปิดเวทีให้นักศึกษาได้แสดงออก แต่นักศึกษาอย่าเลยเถิดไร้เดียงสาตนเคยผ่านวัยคึกขนวัยนักศึกษามาก่อนรู้ดีว่าสุดโต่งเกินไปก็ไม่ชนะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ถ้าเปรียบเทียบการชุมนุมของนักศึกษาสมัยก่อนกับปัจจุบันมีความแตกต่างกันมากสมัยก่อนนักศึกษามาชุมนุมด้วยจิตสำนึกการมีส่วนร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองศึกษาเรื่องราวต่างๆมาอย่างจริงจังและชัดเจนแต่สมัยนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าการบอกว่ากระแสนักศึกษาจุดติดลามไปทั่วประเทศนั้นเป็นการติดแบบวูบวาบ เห็นไหมฮะก็อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่เป็นการอธิบายเรื่องของคำว่าจุดติดไม่จุดติด เป็นการติดแบบวูบวาบยังไปไม่ถึงขั้นกระแสปฏิวัติมวลชนเชื่อว่าสิ่งที่ทำจะไม่สำเร็จไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้และเกรงว่าจะมีแรงต้านออกมาทำให้สถานการณ์แรงขึ้น คุมคุมกันลำบากจึงไม่อยากให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับหมอพลเดช บอกว่าจุดไม่ติดเป็นแค่เพียงกระแสวูบวาบ และสิ่งที่ปรารถนาหมายถึงปฏิวัติประชาชนจะทำไม่สำเร็จ และเกรงว่าอาจจะมีแรงต้านออกมาเสียด้วยซ้ำไปและท้ายสุด ก็กลัวว่าจะเกิดความรุนแรงนะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าไงล่ะครับ ไอ้มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมันไร้สาระมากแล้วฮะจริงๆเราไม่ควรจะไปว่าใครมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอะไรแบบนั้นนะนะอันนั้นมันคือคำบูลลี่อ่ะมันคือคำสบประมาท ถ้าว่ากันตามตรง นะ อันนั้นไม่ควรใช้แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นของหมอพลเดชเนี่ยเราพยายามมองแบบ ไม่ใช่คำปรามาสนะมันเป็นการมองต่างมุมนั่นเอง ถ้ามีความคิดเป็นประชาธิปไตยจริงเนี่ยนะฮะเวลาเราได้ฟังอะไรที่มันต่างมุมเนี่ยต้องคิดคิดก่อนด่า <laughs> นะคิดก่อนด่าสักนิดหนึ่ง นักศึกษาหรือประชาชนจำนวนหนึ่งมองว่าม็อบครั้งนี้มันเหมือนไฟเอางี้กว่ามันเหมือนไฟ ด้านขวาเนี่ยบอกว่าจุดติดละไฟลามละไฟลุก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 ละ แต่ปรากฏว่าหมอพลเดชออกมาบอกว่าไฟติดจริงนะแต่ติดแบบวูบวาบ ไม่ได้จุดยาวนะครับ ผมถึงบอกไงครับตั้งแต่ช่วงต้นของรายการว่า มันอยู่ที่สองวันนี้ วันนี้เย็นวันนี้ที่ธรรมศาสตร์นะ เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่ มากกว่าทุกๆครั้งหรือเปล่าอันนี้ข้อที่หนึ่ง และในวันชุมนุมใหญ่ที่สิบหกสิงหาคมเนี่ย เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่มากกว่าทุกครั้งหรือเปล่า คำว่าจุดติดคำว่าวูบวาบเนี่ยมันคือคำเปรียบเทียบ เปรียบเปรย ว่าการชุมนุมจะประสบความสำเร็จและมีพลังหรือไม่ซึ่งการชุมนุมจะประสบความสำเร็จและมีพลังหรือไม่ปัจจัยที่หนึ่งก็คือจำนวนคนนะครับ จำนวนคนคือถ้าออกมา สองสามพัน คนเท่าเดิม ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าจะสำเร็จ เพราะมันน้อยมาก ถ้าเทียบกับการชุมนุมในอดีตที่ผ่านมาเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องรอวัดนะครับวัดผลว่า สิบหกสิงหาคมนี้จะออกมาเป็นแบบไหน มาดูอีกคนนึงฮะคุณผู้ชมครับคุณวันชัยสอนสิริซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้สวถูกกดดันมากอย่างที่ผมให้หัวข้อเล็กๆไปบอกว่าประชาชนปลดแอกเขาบอกว่าตุลานี้ต้องไม่มีสวแล้วนะสวต้องไม่ทำหน้าที่แล้วนะและเรื่องสวที่มีอำนาจต่างๆโดยเฉพาะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็เป็นปัญหาที่ทำให้การชุมนุมมันเกิดขึ้นเหมือนกัน และก็เป็นประเด็นที่กลุ่มนักศึกษาอยากแก้มากที่สุดเพราะรู้สึกว่าสวไม่เป็นประชาธิปไตยและรู้สึกว่าสวเนี่ย มีไว้เพื่อ ค้ำยันอำนาจให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ หลังๆมานี้เสียงสวก็เริ่มอ่อยลงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่สวเขาไม่อยากให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแต่เขาเห็นด้วยกับการแก้ไขทีละประเด็น ล่าสุดเนี่ยนะครับสววันชัยนี่อย่างที่รู้ว่าอดีตที่ผ่านมานี่เชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับสุดลิ่มทิ่มประตูเลยก็ยังบอกว่าเพื่อลดความขัดแย้งทางการเมือง เห็นควรให้แก้ไขรัฐธรรมนูญสี่ประเด็นที่เห็นว่าเป็นปัญหาก็คืออำนาจสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ที่เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่จำเป็นอย่างอดีตที่ประคับประคองสถานะของรัฐบาลในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองจากอำนาจเบ็ดเสร็จมาเป็นประชาธิปไตย และเสนอให้ยกเลิกกำหนดให้ตำแหน่งความมั่นคงมาเป็นสวหกตำแหน่งโดยชี้ว่าการให้ผบ.เหล่าทัพมาเป็นสวไม่เกี่ยวกับการทำรัฐประหารหรือไม่และไม่สอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน รวมถึงแก้ไขเรื่องการได้มาซึ่งสวที่มาจากการเลือก เลือกไขว้ เห็นว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนอกจากนี้ยังเสนอให้แก้ไขเรื่องการให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระที่อ้างว่ากระบวนการยังมีปัญหาและคุณสมบัติผู้สมัครที่กำหนดเอาไว้สูงเช่นการสรรหากรรมการสิทธิมนุษยชนที่ดำเนินการมามากกว่าสองปีแล้ว พร้อมกล่าวย้ำนะครับว่าเรื่องที่สมาชิกวุฒิสภาควรพิจารณาคู่ขนานไปกับการดำเนินการของฝ่ายสสและฝ่ายบริหารและเห็นว่าอันนี้ก็สำคัญคือจะแก้ยังไงก็ตามแต่สวควรมีอยู่เพราะหลายประเทศทั่วโลกที่เป็นระบอบประชาธิปไตยก็ยังมีวุฒิสภาและมีสองสภาซึ่งเห็นว่าจะเป็นองค์กรที่กลั่นกรองการตรวจสอบและปฏิเสธไม่ได้ที่จะมีสองสภาโดยแก้ไขในข้อบกพร่องและใช้ในส่วนที่ใช้ได้ ให้องค์กรนี้ยังเป็นองค์กรหลักของระบอบประชาธิปไตยต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นของสววันชัยอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเสียงเริ่มอ่อยลงมาแล้วจากเมื่อก่อนที่ว่าไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้นักศึกษาพูดอะไรโอ้ใช้ไม่ได้ พลเอกประยุทธ์อย่างเดียวตอนนี้มองว่าแก้ก็ได้อย่างน้อยก็สี่ประเด็นตามที่พูดแต่ถ้าจะให้แก้ทั้งฉบับยังไปไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมสภารัฐบาลจะหันหน้าเข้าหากันได้หรือไม่แต่จำได้ไหมครับวันศุกร์ที่ประชาชนปลดแอกเขาแถลงการเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่เจรจาเลยนะ เขาบอกว่าเขาจะไม่เจรจากับรัฐบาล เลยนะ ที่นายกบอกว่าจะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นนักศึกษาเขาบอกเขาไม่เอา เขาจะเอาสามข้อตามที่เขาบอกเท่านั้นและต้องไม่มีรัฐประหารต้องไม่มีรัฐบาลแห่งชาติอีกด้วยนะสถานการณ์ทางการเมืองร้อนและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆต้องติดตามชนิดตาไม่กระพริบนะฮะคุณผู้ชมครับ นอกเหนือจากการเมืองเรามาดูข่าวดีๆบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยโควิดทั้งโลกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเกินยี่สิบล้านคนไปแล้วนะครับ และสถานการณ์ภายนอกเนี่ยระส่ำอย่างหนักผู้เสียชีวิตก็ทะลุเกิน เจ็ดแสน คนไปแล้ว แต่เมื่อเรามาดูสถานการณ์ของประเทศไทยจากการร่วมไม้ร่วมมือของคนไทยทั้งประเทศ ปรากฏว่าเกินสองเดือนมาแล้วนะครับที่ประเทศไทยไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศแม้แต่คนเดียว ก็เห็นผมบอกแล้วครับว่าเป็นความร่วมมือกันของคนไทยทุกภาคส่วน หนึ่งในนั้นก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างบริษัทบุญรอด เบเวอรี่จำกัดนะครับ หลายเดือนที่ผ่านมาช่วยเหลือทั้งภาครัฐโดยสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ยี่สิบหก โรงพยาบาลทั่วประเทศ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยที่ตกงานขาดรายได้ หรือคนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆก็ได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารและก็เครื่องดื่ม เบ็ดเสร็จ ใช้งบประมาณกว่าสองร้อยล้านบาทนะฮะในการช่วยเหลือครั้งนี้เป็นภาพความน่าประทับใจที่เกิดขึ้น กับบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดที่ตอบแทนคนไทย และความร่วมมือของคนไทยทั้งประเทศนะครับ โดยบริษัทบุญรอดได้ประกาศนโยบายเร่งด่วนบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเริ่มสามโครงการเร่งด่วนนะครับ โดยเฉพาะการจ้างงานสร้างรายได้ให้ชาวบ้านเป็นอาสาสมัครดูแลท้องถิ่นของตนเอง ทั้งเรื่องไฟป่าภัยแล้งน้ำท่วมรวมสามสิบเจ็ดจังหวัดเริ่มอบรมไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ต่อด้วยโครงการสิงห์อาสาอบรมสร้างอาชีพกลุ่มทักษะ ทางด้านอาหารในหลักสูตรสิบเมนูยอดนิยมอร่อยง่ายๆหลักสูตรเครื่องดื่มร้อนเย็นเต็มสูตรและหลักสูตรสร้างตัวกับเมนู Delivery มีผู้เข้าอบรมฟรีด้วยนะครับและที่สำคัญได้รับการตอบตอบรับอย่างยอดเยี่ยมเต็มทุกหลักสูตรเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดนะครับมูลนิธิพญาภิรมย์ภักดีและบริษัทบุญรอด เปิดโครงการสิงห์อาสาอบรมสร้างอาชีพ กลุ่มทักษะทางด้านงานช่างในหลักสูตร Home Service and Office Skill ร่วมกับหกสถาบันการศึกษาและหน่วยงานชั้นนำเน้นเรียนรู้ง่ายนำไปประกอบอาชีพได้ทันที มีทั้งช่างไฟฟ้าบ้านช่างแอร์อีคอมเมิร์ซเป็นต้น โดยรับผู้เข้าอบรมนะครับหลักสูตรละสี่สิบคนผู้สนใจสามารถสมัครแล้วก็ดูรายละเอียดได้ที่ Facebook สิงห์อาสา เริ่มเปิดอบรมช่างไฟบ้านเป็นหลักสูตรแรกในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ ที่สถาบันอาชีวศึกษาภาคกลาง จังหวัดปทุมธานีนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็คงจะได้เห็นสิงห์อาสาทำกิจกรรมลงช่วยเหลือ พื้นที่ให้กับชาวบ้านสังคมพี่น้องประชาชนหลังจากที่ทำโครงการนี้มานับสิบปีนะครับและที่สำคัญเป็นการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวดีๆที่เราก็มีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ เติมกำลังใจในยุคที่เราต้องต่อสู้กับเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีเรื่องของวิกฤตโควิดก็ดีขอให้รู้ไว้เถอะครับว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือขยี้ข่าวเด่นกับยุคลนะครับผ่านทางช่องจาม ดอท คอม แล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีครับ